สวัสดีกับช่องของเรา ช่องบ้านส้อง เป็นช่องใหม่ นี่คือสถานีบ้านส้อง เราจะมา เราจะมาพิเศษขบวนรถ หนึ่งหกแปดขบวนที่รถเร็ว ตอนนี้เราจะถ่ายให้ดูเป็นพิเศษเลยนะ ทุกคนต้องกดไลค์เราอะเพราะเราเป็นคนสืบอะเราเป็นนักสืบ เราต้องเป็นคนที่ได้อะเราต้องได้เลยรถไฟ รถไฟมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราต้องถึงเวลาไปยืนตรงนี้นะครับ ยืนข้างบนเลยนะครับ ขึ้นไปยืนเลยนะครับ ค่อยๆยืนนะ ถ้าขึ้นไปเดี๋ยวลื่น นี่ พร้อมนะ รถไฟผมจะมาแล้ว ในขบวนที่ หนึ่งหกแปด มันจะมาสถานีบ้านส้องไปกรุงเทพ ใครเคยมาบ้านส้องกดหนึ่งใครไม่เคยมากดสอง สถานีนี้ ขบวนรถเยอะ แล้วรถไฟมาแล้ว รถไฟพร้อมมาแล้ว มาแล้ว เราจะพร้อมนะ เรามาถ่ายวิดีโอเพื่อขึ้นรถไฟให้ได้นะ นี่รถ บีบแตรเสียงดังมากเลยนะ เป็นขบวนรถที่ ที่ใหม่นะ
โปรดทราบนะครับที่นี่สถานีบ้านส้องที่นี่สถานีบ้านส้อง ก่อนที่ท่านจะลงจากรถประสอบดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้นำติดตัวมา นำลงจากบ้านส้องครบถ้วนด้วยนะครับ ตอนที่จอดเทียบอยู่ในชานชาทางที่หนึ่งอยู่ในขณะนี้เป็นรถเร็วที่หนึ่งหกแปด
นี่คือขบวนที่เรา มาถ่ายเราไม่ได้ขึ้นนะ
ต้นทางสถานีปากทางสุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
เป็นขบวนที่เราหนึ่งหกเจ็ด ที่เราเคยขึ้นมาก่อนนะ
ผู้โดยสารที่มีโดยสารไปกับรถเที่ยวนี้โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน
รถก็พร้อมออก แล้วครับ
ขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนได้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ
เขาประกาศนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราพร้อมเลยการออกกันนะ สถานีบ้านส้องนะ ของจริงนะ เนี่ยเราเราจะพิสูจน์ไม่เลยรถไฟแบบของแท้ๆรถไฟของเรานี่เป็นรถไฟที่ เอเจเยอะนะ รถคันนี้มันดื้อรถ มันขี่บีบแต แต่เราตกใจได้นะ ตอนนี้เราพร้อมรถไฟจะออกแล้วฮะ ตอนนี้รถไฟออกแล้ว ในขบวนที่หนึ่งแปด ที่เราถ่ายมาพิสูจน์ ลงก่อนลงก่อนมันบีบใจเราตกใจ โอ้เสียงดังเหมือนกันนะเนี่ย รถไฟได้ออกแล้วครับ ดีใจจัง ช่วงนี้ช่วงนี้ฝนหน้าฝนเป็นวัน เป็นวันคริสต์มาสเราก็เลยไม่ได้ขึ้น เราถ่ายเดือนธันวาที่แปด นี่วันเกิดเราพอดีอะ บายรถไฟ แล้วเจอกันอีกนะรถไฟ โอ้ยาวเหมือนกันนะ ใครเคยนอนตู้แบบนี้มั่ง ใครใครเคยนอนกดหนึ่งใครไม่เคยนอนกดสองตู้ต่อไปใครเคยนอนชั้นสามมั่งใครเคยนอนกดหนึ่งใครไม่เคยนอนกดสอง ต่อไปตู้นั่งธรรมดาใครเคยนั่งกดหนึ่งใครเคยไม่ใครไม่เคยนั่งกดสองตู้ถัดไป โอ้ตู้ตู้เดียวพูดไปฮะ แล้วสำหรับคลิปนี้ที่เราถ่ายมาก็ได้จบลงไป เราต้องขอบายบายทุกคน ด้วยนะ บาย